ผมอยากให้ทุกคนมีไอเดียหาสินค้าที่ได้สินค้าแบบอย่างนี้มากๆเลยครับ แม้ว่าเป็นสินค้าอะไรที่มันดูบ้านๆนะครับ อย่างพวกฝาปิดหม้อครับ แต่เมื่อมันเป็นฝาปิดหม้อที่ มีอะไรบางอย่างเล็กๆน้อยๆแต่แม่งตอบโจทย์คนที่ใช้งานมากๆแบบเนี้ย หากคุณรู้จุดแบบตรงเนี้ยแล้วคุณไปเจอสินค้าประเภทนี้ได้ วิธีการทำคอนเทนต์มันไม่ได้ยากเลย เพราะ มันเป็นปัญหาที่คนคนนั้นอ่ะเขาใช้เขาเจออยู่เป็นประจำเว้ยคุณพ่อคุณแม่
Oh my God.
ใครที่เป็นแม่บ้านคุณรู้ปัญหานี้ดีอยู่แล้วครับ
Put it in the cart. I don't even remember what.
แล้ว ไอ้อุปกรณ์เล็กๆแค่นี้แหละ แล้วก็โชว์แค่เนี้ย
This section looks a little different.
คนที่เจอปัญหาหน้างานเขาอยากได้นะเว้ย
Look at this.
เพราะฉะนั้นจุดหนึ่งที่ลองเอากลับไปคิดเยอะๆ
Put it in the cart.
หากคุณอยากทำคอนเทนต์ให้น่าสนใจให้น่าซื้อเนี่ย
I don't even remember what came
คุณต้องเข้าใจลูกค้าก่อนว่า เวลาเขามีปัญหากับเรื่องนี้เขามีปัญหากับเรื่องเนี้ยที่ตรงจุดไหน
Oh my.
แล้วเราจะเอาตรงนี้มาขยี้เยอะๆ ตอนที่มันเดือดละอุละอุตอนที่ไอมันแน่น
Put it in the cart. Put it in the cart. I don't even remember what
ตอนที่แบบน้ำมันล้นออกจากหม้อเนี่ย ตรงเนี้ยคือ
Section looks a little
pain point ใหญ่ของคนที่ทำอยู่ในครัว
Look at this.
เอากลับไปคิดดูว่าสินค้าคุณจะ present ตรงไหนให้ได้ แบบนี้บ้าง
Put it in the cart.
นะครับใครต้องการอยากได้สูตรคอนเทนต์
Put it in the cart.
เป็นสคริปต์ตัวหนึ่งที่ใช้ในการขายใน TikTok เนี่ยแหละ ยอดออเดอร์แบบ 20,000 บวกๆ กดไปดูที่ช่อง แจกอยู่ที่หน้าปักหมุดเพจเลยเอ้ย ปักหมุดช่องนะครับ ก็ลองไปดูได้